ตลาดหุ้นสหรัฐฟื้นหลังจากถูกเทขายเมื่อวาน แฮร์ริสเลือกทิมวอลซ์เป็นคู่หูในการหาเสียง ไบเดนเตรียมแบนซอฟต์แวร์รถยนต์จากจีน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้วัศวัฒน์บวรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ปิดบวกกลับคืนมาได้บ้างนะครับ ฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์ ขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ NASDAQ ขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของยุโรปนะครับ ผสมผสานนะครับ ฝั่งของ Stoxx หกร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ ตัวฝรั่งเศสบวกขึ้นมา เอ้ย ติดลบนะฮะ ติดลบ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ ตัว ดัค ทรงๆ นะครับ ญี่ปุ่นเมื่อวานฟื้นแรงสุดนะ ขึ้นมา สิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ครับ วันก่อนร่วงหนักนะครับ แล้วก็เมื่อวานมีประชุมด้วยนะฮะ มีประชุมสามฝ่ายนะครับ บี โอ เจ ส่วนการคลัง แล้วก็ เอฟ เอส เอ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนะครับ เป็นความลับนะครับ หุ้นบวกขึ้นมาเฉยเลยนะครับ ตัวจีนนะครับ ค่อนข้างทรงๆนะครับ ทั้งตัว ซี เอส ไอ สามร้อย นะครับ แล้วก็ตัวหังเส็งนะครับ หังเส็งจะลงแรงกว่านิดนึงนะครับ ลบมา ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อินเดียลบ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นไทย ญี่ปุ่นก็ฟื้นนะฮะ หุ้นไทยไม่ฟื้นนะ หุ้นไทยยังติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาลง ลงพร้อมเขานะครับ เวลาขึ้นไม่ขึ้นตามเขานะฮะ วันนี้นะจับตาคดี ยุบพรรคก้าวไกลนะครับ ว่าจะออก มาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ของวันนี้แล้วก็ อีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นคดีนายกแล้วนะครับ เรายังมีเรื่องการเมืองในประเทศให้ติดตามกันต่อนะฮะ ตัวอินโดครับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวียดนามบวกขึ้นมา หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำแนะนำของเรานะฮะ เรายังแนะนำให้รอก่อนนะครับ ตัวที่ซื้อได้จะเป็นตัวของกองทุน Eastspring Healthcare นะครับ เป็นกลุ่ม Defensive และไม่ได้รับผลกระทบจากการ Sell Off ในรอบที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตัว Eastspring India Active นะครับ ก็ไม่โดนเช่นเดียวกันนะ แนะนำสองกลุ่มนี้เป็นหลักก่อนนะครับ อ่ะ สำหรับน้ำมันกับทองคำ ทองคำเนี่ยร่วงลงมา ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อวานเด้งขึ้นมาเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน้ำมันดิบก็ อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความไม่สงบเกิดขึ้นอีกครั้งในฝั่งของตัวตะวันออกกลางก็ตามนะครับ แล้วก็ทองคำเอง ร่วงสวนลงมาด้วยนะครับ ไม่ได้แรงหนุนจากเรื่องของความไม่สงบหรือสงคราม นะฮะ ตัวบอนด์ยิลด์ สองปี สิบ ปีครับ เมื่อวานเด้งขึ้นมาพอสมควรนะ ตัว สอง ปีขึ้นมา แปดจุดเก้า นะครับ ตัว สิบ ปีขึ้นมา สามจุด จะขึ้นมา สิบจุดหนึ่ง ปิบนะครับตอนนี้ bond yield ก็ขึ้นมาใกล้ๆเลขสี่หนึ่งรอบนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันต่อครับว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับสำหรับการทำ emergency cut ทางทีมเรามองว่าค่อนข้างยากนะครับ ตัวของ เฟด ที่เคยทำมานะครับ จะไม่ค่อยมี emergency cut ถ้าไม่ได้เกิดวิกฤตจริงๆนะครับ ค่อนข้างยากนะครับ โอกาสน้อยนะฮะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับ ญี่ปุ่นมีการประกาศตัวเลข การใช้จ่ายของครัวเรือนนะครับ ไม่ดีนะฮะออกมา ต่ำกว่าคาดทั้งแบบ month on month แล้วก็ year on year นะครับ ตัว month on month เนี่ยโตแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเดือนก่อนเนี่ย หดตัว ศูนย์จุดสาม นะครับ มันก็ฟื้นมาเล็กน้อยมากๆนะฮะ ถ้าเทียบ year on year แล้วนะครับนี้หนักกว่านะลบไป หนึ่งจุดสี่ นะครับ มากกว่า คาดแล้วก็ลบต่อเนื่องจากเดือนก่อนหน้าด้วยนะครับ สะท้อนว่าการบริโภคญี่ปุ่นนะฮะไม่ได้แข็งแกร่งเลยนะครับ เราไม่ได้เชียร์หุ้นญี่ปุ่นนะฮะขึ้นมารอบนี้ก็ไม่ใช่จังหวะ buy on dip นะฮะไม่ต้องซื้อไล่นะครับ เพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยของญี่ปุ่น การที่เยนแข็งค่าพวกนี้จะทำให้เครื่องจักรสองเครื่องของญี่ปุ่นที่ทำงานได้อยู่ก่อน คือส่งออกกับท่องเที่ยว มันจะซึมลงนะครับ ส่วน ตัวที่เหลือ นะครับจำมันได้ไหมฮะ C บวก I บวก G บวก Net Export Net Export เนี่ย มันไม่ค่อยโตอยู่แล้ว ตัว G ก็ซึมๆอยู่แล้วนะไม่ค่อยมีข่าวอะไรมาก มันเหลือตัว I investment นะครับถ้าดอกเบี้ยสูงขึ้น ต้นทุนต่างๆ ในการระดมทุนจะแพงขึ้นนะ I น่าจะซึมเหมือนกันนะครับ ส่วนตัว C ที่ บี โอ เจ อยากจะให้แบกจริงๆเนี่ย การบริโภคในประเทศครับ จากรูปเราเห็นแล้วครับ มันมันเป็นอย่างนี้มาตลอดนะมันซึมมาอย่างเงี้ยมานานแล้วนะครับ ถ้าขึ้นดอกเบี้ยต่อ มันจะทำให้เครื่องจักรส่งออกนะฮะส่งออกท่องเที่ยวของญี่ปุ่นที่มันทำงานได้อยู่อันเดียวเนี่ย มันจะแย่นะครับ ดังนั้นมันจะแย่ กับซึมหมดเลยทั้งสี่เครื่องนะครับ ก็ไม่ได้เชียร์นะฮะเราคิดว่าญี่ปุ่นเนี่ย เป็นตลาดที่ที่ยังไม่เหมาะกับการเข้าไปซื้อในตอนนี้นะครับ ส่วนสหรัฐนะครับก็ มีตัวเลขถ้าเราเห็น จี ดี พี now ไตรมาสสามนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจมันเยอะนะฮะ ออกมา สองจุดเก้า ก็จริงนะเยอะกว่าคาดที่ สองจุดห้า แต่ว่าเราเพิ่งจะเข้าสู่ช่วงไตรมาสสามมา แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะเดือนกรกฎาคมเต็มๆนะครับ ตัวเลข จี ดี พี now ของ Fed Atlanta ครับ มันจะไปแม่น ก็ต่อเมื่อมันเข้าสู่ใกล้กับช่วงปิดไตรมาสนะครับ ซึ่งก็คือใกล้ๆกับสิ้นกันยานะครับ ถึงจะแม่น ตัวเลขจริงมันจะออกหลังกันยาจะไปออกสิงหานะฮะแต่ว่าตัว Atlanta Fed เนี่ยเขาจะเป็นการคำนวณตัวเลขเศรษฐกิจ เฉพาะที่ออกมาแล้ว ของแต่ละไตรมาสนะครับ ยิ่งเพิ่งออกมาแค่หนึ่งไตรมาสเนี่ย ตัวเลขเขาเพิ่งมีแค่เดือนเดียวนะฮะ ไตรมาสสอง จี ดี พี แข็ง ต้นไตรมาสสามมันยังพอไปได้ เพราะว่าตัวเลขมันก็ยังต่อมาจาก คิว สอง อยู่ใช่ไหมฮะ มันต้องจับตาจริงๆแล้วว่าเออเดือนสิงหาเดือนกันยาตัวเลขจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ มันถึงจะทำการคาดการณ์โมเดลต่างๆ ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับยังไม่ต้องไปสนใจนะครับ ค่อยไปดูกันใกล้ๆสิ้นไตรมาสดีกว่านะครับ ว่าออกมาที่เท่าไหร่นะครับ หรือแบบ เดือนสิงหาไปปลายเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นเทรนด์ที่ชัดเจนมากขึ้นว่ามันออกมา สองจุดเก้า รอบหน้าอาจจะเหลือ สองจุดแปด สองจุดเจ็ด ถ้าเป็นขาลงแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้ายืนอยู่ได้อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่น่าจะดีกว่านะครับผมอ่ะไปตัวข่าวแรกนะครับ เมื่อวานก็หุ้นสหรัฐมีเด้งขึ้นมานะครับ เป็น Technical Rebound นะครับ เมื่อวานก่อนเนี่ย Black Monday กึ่งๆนะฮะมันลงไปแถวโซน Oversold นะครับ ดังนั้นก็ก็คืนซื้อกลับเข้ามาบ้างนะครับ เป็น Technical Rebound นะครับ เรายัง ค่อนข้างระมัดระวังอยู่นะครับ ให้ cautious ไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าไปดู VIX Index เนี่ย ลงมาเยอะสุดก็จริงนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ค่อนข้างอยู่ในโซนที่กลัวอยู่เหมือนเดิมนะครับ เกิน ยี่สิบ แบบค่อนข้างกลัวนะ เป็นโซน fear นะครับ ก็ระมัดระวังต่อนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือ ตัวเยน carry trade นะครับ ยังคิดว่าไม่หมดนะฮะเพราะว่าถ้าไปฟัง เจ พี Morgan ดูฮะ เขาก็คาดการณ์กันว่า เราเพิ่งเห็นแรงขายไปสักประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองจากเรื่องของการการ unwind ตัวเยน carry trade นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูการสถิติที่เขาเคยมีการทำ เยน carry trade ที่เอามาลิงก์กับเยนดอลลาร์เยนต่อดอลลาร์แข็งค่านะฮะเยนแข็งค่านะครับ ปกติแล้วเมื่อเมื่อไหร่ที่ มันเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันนะฮะ เยนมันจะแข็งค่าขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถึงจะจบนะฮะสองครั้งที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นก็รอบนี้เยนมันเพิ่งแข็งค่ามาสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ก็คล้ายๆกับ เจ พี ฮะครึ่งทางพอดี สิบเปอร์เซ็นต์ของ ยี่สิบ นะฮะก็ครึ่งหนึ่งพอดีก็ถ้าเยนแข็งต่อก็มีมี gap สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วถ้ามันแข็งขึ้นจริงเนี่ย มันก็จะทำให้มีการกลับมาของ ของการ unwind ตัวเยน carry trade นะครับ ซึ่งจะทำให้มีแรงขายออกมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งก็อาจจะไปเจอหุ้นญี่ปุ่นนะหุ้น tech นะครับที่ขึ้นมาเยอะครับเพราะเวลาขายเนี่ย เหมือนเราเลยฮะเวลาเราอยากจะขายของอ่ะ เราอยากจะขายของที่มีกำไรนะครับ แล้วอะไรที่มันขึ้นมา เยอะที่สุดในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาหุ้น tech หุ้น เอ ไอ หุ้นญี่ปุ่นที่ขึ้นมา สอง ปีนะฮะทองคำที่ขึ้นมา all time high นะครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทองคำไม่ค่อยรับข่าว สงครามไม่ค่อยรับข่าวดอลลาร์อ่อนค่า ไม่ค่อยรับข่าวความไม่แน่นอนต่างๆนะครับทองคำก็ก็เลยเห็นขายออกมาบ้างนะครับ ก็ให้ระวังต่อนะครับ ตัวที่เชียร์คือตัวที่ laggard นะครับ ตัว Eastspring Global Healthcare นะครับ laggard นะครับหุ้นไม่ค่อยขึ้นนะครับ กลุ่ม Utility กลุ่ม Infra พวกนี้ laggard นะครับหุ้นไม่ค่อยขึ้นมาก็เก็บพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ในแง่ของตัว อินเดียฮะอินเดียไม่ค่อยโดนผลกระทบอยู่แล้วก็เก็บตัว Eastspring India Active ได้นะครับ ตัวบอลนะครับยิวเด้งขึ้นมาบ้างก็ทยอยเก็บบอลได้นะครับ ตอนนี้เราเชียร์เป็น กองประเภท Unhedged นะครับ ของเราก็จะมี Eastspring Global Income Unhedged นะครับ บาทแข็งค่าขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ทยอยเก็บพวกนี้ได้ นะครับ หลบ ตัวของ tech ไปก่อนช่วงนี้นะฮะอยากจะให้ ชัวร์ว่าแรงเทขายจากการ unwind ตัว carry trade เนี่ยมันหมดจริงๆก่อนนะครับเราค่อยเข้าไปซื้อนะครับผม อ่ะสำหรับตัว Harris นะครับเมื่อวานนะคะมีข่าวว่า Harris มีการทำ virtual vote นะในการเลือกตัวตัวนอมินี ของพรรคเดโมแครตนะครับก็สุดท้าย Harris กวาดคะแนนเสียงไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่การรับตำแหน่งตัวแทนพรรคอย่างเป็นทางการน่าจะไปเกิดขึ้นจริงๆตอนเขาจัด convention นะครับก็เดี๋ยวรอกันดูนะครับน่าจะสักประมาณกลางเดือนสิงหานะครับจะเป็นการขึ้นมากล่าวเหมือนคุณทรัมป์แหละกล่าวรับตำแหน่งนโยบายเป็นยังไงวิสัยทัศน์เป็นยังไงช่วงนั้นนะครับแต่ระหว่างนั้นนะครับเมื่อวานก็แฮร์ริสเลือก คู่หูในการหาเสียงเรียบร้อยนะคือคุณทิมวอลส์นะครับจากในรูปเลยฮะทิมวอลส์เนี่ยเป็น ผู้ว่าการรัฐมินนิโซตา นะครับก็จะเข้ามาช่วยคุณแฮร์ริสนะครับทิมวอลส์เนี่ยมีที่เป็นเป็นที่นิยมในรัฐบ้านเกิดค่อนข้างเยอะ นะครับก็คนนี้นะฮะก็จะเป็น ถ้าชนะนะถ้าเดโมแครตชนะก็จะกลายเป็นรองประธานาธิบดีนะครับส่วนแฮร์ริสก็จะกลายเป็น ประธานาธิบดีหญิงผิวสีคนแรกของสหรัฐด้วยนะครับก็ ดูกันต่อครับคะแนนเสียงของแฮร์ริสดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือเวลาสักประมาณสามเดือนนะฮะก่อนจะเลือกตั้งก็จะเป็นการวิ่งแข่งแล้วแหละว่าจะสามารถไปดึงคะแนนกลับมาจากคุณทรัมป์ได้เยอะแค่ไหน นะครับผมอ่ะสำหรับข่าวสุดท้ายนะฮะ หลังจากแบน ขึ้นภาษีไม่ใช่แบนหรอกขึ้นภาษี อี วี จากจีนสองเท่าไม่พอครับอันนี้เตรียมที่จะแบนซอฟต์แวร์รถยนต์จากจีนด้วยนะครับก็ไบเดนนะฮะมีข่าวว่าเดี๋ยวจะ เริ่มนะครับมีแผนที่จะจำกัด การขายซอฟต์แวร์จากจีนและรถยนต์ในสหรัฐภายในเดือนนี้นะครับก็เป็นข่าวที่น่าจะออกมามากขึ้นแหละช่วงนี้ต้องตีกับจีนไปก่อนเรียกคะแนนนิยมให้กับเดโมแครตนะครับก็กังวลเรื่องอะไรกังวลเรื่องของตัว smart car ต่างๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ตัวของรถยนต์หลายๆรุ่นนะทั้งน้ำมันแล้วก็ อี วี เนี่ยจะมีการใช้ซอฟต์แวร์และคนขับหรือซอฟต์แวร์อื่นๆซึ่งพวกนี้บางทีมันมาจาก ฝั่งจีนด้วยนะครับพวกนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็กลัวฮะกลัวเป็นภัยความมั่นคงนะครับก็จะแบนไม่ให้ใช้ ของจีนนะต้องซอฟต์แวร์ฝั่ง ยู เอส เท่านั้น นะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งที่น่าจะกดดัน sentiment ตลาดต่อได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า อเมริกากับจีนก็ก็ตีกันเรื่อยๆนะครับคิดว่าเดี๋ยวพอมันเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะได้เห็นข่าวเชิงนี้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะจากคุณแฮร์ริสนะตอนนี้แกก็ ทางการแล้วนะครับแล้วคุณแฮร์ริสเองถ้าไปดูประวัติของแกเนี่ย ตึงเหมือนกันนะครับเป็นตัวตึงเหมือนกันแต่ไม่ไม่แพ้กับทรัมป์เลยนะครับแล้วก็ตึงกว่าไบเดนแน่นอนนะครับเพราะว่าเคยมีการเดินทางไปเยือนไต้หวันเหมือนกันนะฮะก็ ช่วงนั้นจีนห้ามนะไม่อยากให้ไปแต่แฮร์ริสก็จะไปนะครับจนทำเนียบขาวต้องออกแถลงการแก้ตัวต่างๆนานามากมายนะครับตึงพอๆกับป้าแนนซี่เพโลซี่นะครับที่ก็ไปเยือนไต้หวันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งข่าวที่น่าจะเข้ามากดดันนะเรื่องอเมริกากับจีนในช่วงหลังจากนี้ ครับผมก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ